พบเรตันสล็อตพอใจความฟิตหงแดงแม้ประเดิมแพ้ เน้นฟิตไว้ก่อนอาร์เนอร์สล็อตครับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลรับผลการแข่งขันไม่สมใจแต่สิ่งสำคัญนะฮะก็คือแข้งหงแดงฟิตสมบูรณ์ อาร์เนอร์สล็อตครับกุนซือชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลได้เปิดใจหลังประเดิมคุมทัพหงแดงลิเวอร์พูลไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเมื่อแพ้กับเปรสตันนอร์ทเอนด์สโมสรระดับแชมเปี้ยนชิพไป1-0 ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามแข่งที่แอสซาเทนนิ่งเซ็นเตอร์เมื่อวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะเดอะเรดนะครับใช้ผู้เล่นลงสนามรวมกันมากถึง 25 คน ซึ่งก็รวมถึงแข้งภายในทีมชุดใหญ่อย่างโมเมดซาลาห์ โดมินิกโซโบสไลจาเรลคอนซาวัตโตรุเอนโด เกอร์ติสโจนคอตัสสมิการ์ฮาวิเลียตและสเตฟานบาเซติขณะที่เปรสตันนอร์ทเอนด์นัดนี้ได้ประตูชัยจากลูกยิงไกลสุดเสียของร็อบบี้เบรดี้หลังจากที่เกมการแข่งขันผ่านมาได้ราวครึ่งชั่วโมงขณะที่มีรายงานมาว่าโซโบสไลนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 33 แต่คาดการณ์ว่าเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน สล็อตยอมรับว่าผลการแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเตะทุกคนฟิตเต็มที่หลังจาก2 สัปดาห์ของการฝึกซ้อมที่เข้มข้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ได้ลงเล่นเกมนี้และสำคัญที่สุดก็คือทุกคนฟิตก่อนลงสนามพวกเขายังคงรักษาความฟิตระหว่างการแข่งขันอีกด้วยมันเป็นช่วง 2 สัปดาห์ที่ดีเยี่ยมโชคร้ายผลการแข่งขันในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแต่นักเตะทุกคนมีสภาพความฟิตสมบูรณ์มีนักเตะหลายคนที่ลงเล่นหลายนาทีส่วนพวกแข้งดาวรุ่งก็ได้ลงสนามพอสมควรซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเฮดโค้ชชาวฮอลแลนด์กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลมีลุ้นปิดดิวบาริสอัลปอลยูมาสหลังตัวนักเตะโพสต์ไอจีว่ากำลังอยู่ที่ลอนดอนเพื่อมาเจรจาเรื่องการย้ายทีม ถือว่าเป็นข่าวแรงและข่าวลุ้นเลยล่าสุดนะครับ หลังจากที่บาริสอัลปอลยูมาสกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรกาลาตาสลายทีมดังในลีกตุรกีที่ณตอนนี้ถูกพบเห็นว่าตัวนักเตะรายนี้นั้นกำลังอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษท่ามกลางข่าวลือว่าการเดินทางมาที่ลอนดอนของนักเตะรายนี้ก็คือการเดินทางมาเจรจาเรื่องการย้ายทีมกับลิเวอร์พูลและไม่ใช่การเดินทางเพื่อมาพักผ่อนแต่อย่างใด โดยทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังจะคว้าตัวดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดสมัยนี้หลังจากที่นักเตะรายนี้โชว์ฟอร์มเด่นกับทีมชาติตุรกีของเขาในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆโดยยูมาร์ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาในทัวร์นาเมนต์แมตช์ดังกล่าวนี้จนทำให้ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเลือกนักเตะรายนี้ให้ย้ายเข้ามาเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ที่มีโอกาสย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปีหน้าเพราะเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและจากรายงานข่าวล่าสุดจากสำนักข่าว อันจาสปอร์ของตุรกีก็ได้มายืนยันรายงานอย่างชัดเจนว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นสโมสรลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน 30 ล้านยูโรหรือ 25 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวยูมาสไปให้กับทางกาลาตาสรายพิจารณาแต่ตามรายงานข่าวที่ออกมานั้นก็ไม่ได้ระบุว่าทีมดังเมืองไก่งวงทีมนี้จะยอมรับหรือตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้จากลิเวอร์พูลแต่จากการที่บาริสอาปอยูมัสได้โพสต์อินสตาแกรมล่าสุดว่าณตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังอยู่ที่กรุงลอนดอนทำให้เกิดกระแสข่าวขึ้นมาในทันทีว่าตัวนักเตะรายนี้กำลังอยู่ที่อังกฤษเพื่อมาเจรจาเรื่องการย้ายทีมกับสโมสรลิเวอร์พูลและในส่วนของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในตัวของยูมาสเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าตัวเลือกในการย้ายทีมของยูมาสณตอนนี้น่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือไม่ก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งนั่นว่าการที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลถูกระบุว่ากำลังแสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากดังนั้นน้ำหนักของข่าวดังกล่าวนี้กำลังเทมาทางลิเวอร์พูลแบบเต็มๆซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าการมาที่กรุงลอนดอนของยูมาสในครั้งนี้จะนำไปสู่การทำให้ลิเวอร์พูลปิดเดียวผู้เล่นรายนี้แบบสายฟ้าแลบได้หรือไม่นะฮะ ก็ไปปรากฏตัวที่ลอนดอนนะครับแต่มีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมและลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหแล้วอย่างนี้แหละครับใครจะได้ไปล่ะครับเพราะเวสต์แฮมนะครับก็เป็นทีมที่อยู่ในกรุงลอนดอนนะครับกูเหลือเงิด ด่วนสื่อสเปนตีข่าวชวนตะลึงอีกครั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตกลงย้ายซบเรอัลมาดริดทางวาจาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้นะครับก็แนะนำให้แฟนๆฟังขำๆเท่านั้นเองนะฮะไม่น่าจะมีมูลความจริงเพราะมาจากทางสื่อของสเปนตีข่าว เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะฮะกองหลังรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมสู่สโมสรเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องหลังมีรายงานมาว่าจากสื่อของสเปนล่าสุดว่าณตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้มีการตกลงทางวาจากับทีมแชมป์ลีกลาลิกาสเปนฤดูกาลล่าสุดว่าตัวของคนนั้นตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวในฤดูกาลหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานข่าวที่น่าตกตะลึงนี้ก็มาจากทางด้านของตูโดเฟจเจสสื่อในประเทศสเปนได้ออกมาตีข่าวอ้างถึงสายข่าววงในที่อยู่ในสโมสรเรอัลมาดริดโดยยืนยันว่าในตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้มีข้อตกลงทางวาจากับเรอัลมาดริดเสร็จสิ้นแล้วและตัวของเทรนต์นั้นจะเดินทางมาถึงเบอร์นาเบลเมื่อสัญญาของเขาสิ้นสุดลงในปีหน้าฉะนั้นถือว่าเป็นการวางแผนการทำงานสำเร็จรูปของเรอัลมาดริดที่เคยทำสำเร็จมาแล้วหลายครั้งโดยทีมราชันชุดขาวจะเน้นติดต่อกับนักเตะซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียงแค่1ปีและทำการปิดดีลล่วงหน้าจากนั้นก็รอให้นักเตะเหล่านั้นหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวในปีถัดไป โดยในอดีตที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเรอัลมาดริดนั้นเคยใช้แผนดังกล่าวนี้มาแล้วในการคว้าตัวดาบิดอาลาบามาจากไบเอิร์นมิวนิกและการคว้าตัวอันโตนิโอรูดิเกอร์มาจากเชลซีและณตอนนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนก็ถูกระบุว่าได้มีการตกลงย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกำลังจะย้ายเข้าสู่ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนทีมนี้แบบฟรีค่าตัวในปีหน้า ซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีเวลาอีกไม่ถึง 12 เดือนแล้วนะฮะที่จะต้องพยายามเร่งการต่อสัญญาชุดใหม่ให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนให้ได้โดยเร็วที่สุดแม้ว่าก่อนหน้านี้สื่อต่างๆบนเกาะอังกฤษหลายสำนักต่างก็แสดงความเชื่อมั่นว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนต้องการอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปจนเลิกเล่นเพื่อเป็นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลในวัยเด็กของเขาแต่สถานการณ์ณตอนนี้อาจจะไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว และก็ดูว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์นั้นนะครับต้องการที่จะดูสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตว่าจะไปได้ดีหรือไม่เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลล้มเหลวตั้งแต่ฤดูกาลแรกแล้วก็มีโอกาสสูงเลยที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะเลือกทิ้งลิเวอร์พูลและย้ายไปหาความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งที่เรอัลมาดริดตามที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่ในตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับข่าวดังกล่าวนี้ถือว่ามีความน่าเชื่อถือน้อยมากนะฮะและแม้ว่าจะสามารถคิดไปได้เองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมีโอกาสย้ายทีมได้จริงแต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่ารองกัปตันทีมลิเวอร์พูลรายนี้กำลังจะย้ายทีมดังนั้นข่าวลือจากสเปนในตอนนี้จึงไม่มีความน่าเชื่อถือและแฟนบอลก็ควรมองข่าวดังกล่าวนี้ให้เป็นเพียงแค่ข่าวตลกหรือข่าวสีสันเท่านั้นเองนะฮะ ด่วนโยฮันบาโกโยโกปฏิเสธการย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียและเขากำลังเฝ้ารอข้อเสนอจากลิเวอร์พูล อ่อยแล้วนะสโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษที่ณตอนนี้กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับโยฮันบาโกโยโกกองหน้าทีมชาติเบลเยียมอีกครั้งหลังจากที่มีรายงานล่าสุดว่าดาวเตะดาวรุ่งรายนี้เพิ่งจะทำการปฏิเสธข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโดยให้เหตุผลว่าต้องการความก้าวหน้าและอยากจะอยู่ค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปและพรีเมียร์ลีกนั้นคือลีกที่ตัวของเขานั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งนั่นก็เหมือนกับการที่บอกใบ้ให้ลิเวอร์พูลเร่งยื่นข้อเสนอมาซื้อตัวเขาไปร่วมทีมโดยด่วนเพราะณตอนนี้ก็มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในช่วงที่ผ่านมานะฮะ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของสโมสร PSV ไอนด์โฮเฟนนั้นมองว่าจะใช้มหกรรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ในครั้งนี้นั้นเป็นที่ชุบตัวให้กับโยฮันบาโกโยโก เพื่อที่จะได้เรียกร้องค่าตัวในการย้ายทีมที่สูงขึ้นแต่จากการที่ทีมชาติเบลเยียมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่ในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ก็ทำให้ตัวของโยฮันบาโกโยโกนั้นไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นออกมาได้เช่นเดียวกันนั่นทำให้ณตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรพีวีไฮเฟนจะตั้งราคาขายโยฮันบาโกโยโกเอาไว้ที่ 42 ล้านปอนด์ตามราคาเดิมที่เคยประกาศออกมาในช่วงแรกโดยล่าสุดเป็นทางด้านของริกส์ เอลฟิงส์ซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือชาวฮอลแลนด์ก็ได้ออกมาตีข่าวรายงานมาว่าสถานการณ์ของโยฮันบาโกโยโกในตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปโดยมีคำยืนยันว่านักเตะในวัย 21 ปีรายนี้ได้รับข้อเสนอจากสโมสรอัลอิลัดในลีกซาอุดิอาระเบียแต่ตัวของคนนั้นก็ไม่ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวและแจ้งกลับไปว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียแต่อย่างใดซึ่งแน่นอนนะครับว่าในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากๆว่าโยฮันบาโกโยโกนั้นต้องการที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกและช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของผู้เล่นรายนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่ติดตามนักเตะรายนี้มาอย่างใกล้ชิดและยาวนานและผมก็เชื่อได้ว่าโยฮันบาโกโยโกนั้นกำลังเฝ้ารอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลแต่สำหรับในตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอใดๆทั้งนั้นจากลิเวอร์พูลที่ยื่นไปที่พีวีไฮโอเว่นแต่ก็เชื่อได้ว่าอาจจะมีการเจรจาเบื้องหลังกันในเร็วๆนี้เพราะลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบศูนย์หน้ารายนี้เป็นอย่างมากเช่นเดียวกันโดยถือได้ว่าโยฮันบาโกโยโกเป็นนักเตะที่มีความโดดเด่นในตำแหน่งปีกขวาเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาผู้สืบทอดในตำแหน่งของโมเมดซาลาห์อยู่พอดิบพอดีดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการย้ายทีมแบบสายฟ้าแลบและแฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะต้องติดตามดีลนี้เอาไว้ให้ดีๆนะฮะ ลิเวอร์พูลมั่นใจได้ตัวมาร์คเกฮีมาเสริมแกร่งในแนวรับ ลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังจากคริสตัลพาเลซหลังจากที่อาร์เซนอลได้ถอนตัวเนื่องจากไม่สามารถจ่ายค่าตัว 70 ล้านปอนด์ได้ ลิเวอร์พูลกำลังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับและมาร์คเกฮีก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยผลงานที่โดดเด่นทั้งในนามทีมชาติอังกฤษและคริสตัลพาเลซ ทีมท้องรายงานมาว่าลิเวอร์พูลมั่นใจที่จะบรรลุข้อตกลงในการปิดดีลคว้าตัวมาร์คเกฮีได้ในราคาประมาณ 65 ล้านปอนด์แม้ว่าพาเลซต้องการค่าตัวที่สูงกว่าเนื่องจากเชลซีจะได้รับส่วนแบ่ง 20% จากการขายมาร์คเกฮี อาร์เซนอลได้เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังจากโบโลญญาแต่การเจรจายังคงติดปัญหาในเรื่องของค่าตัวการเซ็นสัญญากับเกฮีจะถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลและเป็นการแก้ปัญหาในแนวรับของทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 4 เหตุผลที่ยังมีความหวังแม้ลิเวอร์พูลจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะ4เหตุผลนะครับที่ยังแอบหวังได้ถึงลิเวอร์พูลจะยังเงียบกริบในตลาดการซื้อขายนักเตะ ถึงตลาดการซื้อขายนักเตะจะเปิดมาพักใหญ่แล้วนะฮะแต่ลิเวอร์พูลของเรายังคงไม่มีวี่แววที่จะคว้าใครเข้าสู่ทีมเลยแต่เดี๋ยวก่อนยังมีเหตุผลให้เรามองโลกในแง่ดีก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น จริงอยู่ว่าซัมเมอร์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราได้โค้ชใหม่ทีมงานใหม่ผู้บริหารใหม่ยกชุดแต่ในสนามยังไม่มีหน้าใหม่โผล่มาให้เห็นเลย แน่นอนว่าแฟนบอลทุกคนก็ยังเห็นทีมเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีอะไรให้รู้สึกดีกับทีมในตอนนี้ 1. นักเตะฟิตปังไม่มีใครเดี้ยงนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลหลายคนไปรับใช้ทีมชาติในช่วงซัมเมอร์มีทั้งลงอุ่นเครื่องและลงเล่นเกมทัวร์นาเมนต์แมตช์แต่โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บกลับมาเลยนั่นแปลได้ว่าทุกคนก็จะพร้อมลุยปรีซีซั่นตั้งแต่เกมแรกที่จะกลับมารายงานตัวซึ่งถือได้ว่าสำคัญมากๆเพราะนักเตะส่วนใหญ่มีเวลาเตรียมตัวก่อนเปิดฤดูกาลไม่ถึง2อาทิตย์ ถึงจะต้องค่อยๆปรับตัวเพราะกำศึกหนักมาทั้งฤดูกาลแต่การได้ซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีกว่าต้องมาเสียเวลาพักรักษาตัว 2. ทุกคนมีสิทธิ์พิสูจน์ตัวเอง ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอันเนอร์สล็อตบอกชัดเจนว่าอยากดูฟอร์มนักเตะชุดปัจจุบันก่อนตัดสินใจซื้อใคร เราอาจจะลืมไปว่าโค้ชคนนี้ยังไม่รู้จักนักเตะดีเท่ากับพวกเรานะฮะ เขาอาจจะมองหาคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างออกไป แต่ที่แน่ๆก็คือเราจะได้เห็นทุกคนมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองก่อนที่สโมสรจะเปิดตลาดล่าตัวใครการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายนักเตะจะรอบคอบรัดกุมไม่ใช่สักแต่จะซื้อเหมือนทีมอื่นๆอย่างเช่นแมนยูเป็นต้น สุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของสโมสรเสมอไปแต่การที่ทุกคนมีโอกาสก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสนะครับฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้อาร์เนอร์สล็อตได้เห็น 3. ทีมนี้ยังมีของก่อนล่ำลาทีมไปเจอร์เก้นคล็อปยังพูดถึงขุมกำลังของลิเวอร์พูลของเขาว่าผมไม่ได้คาดหวังให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันไม่ใช่ทีมของผมอีกต่อไปแต่ยังมีศักยภาพสูงคุณภาพยังอยู่และยังพัฒนาได้เจอร์เก้นคล็อปตั้งใจทิ้งทีมนี้เอาไว้ในสภาพที่ดีกว่าตอนที่เขาเข้ามารับช่วงต่อซึ่งแน่นอนว่าเขาทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวผู้เล่น เรามีดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นกำลังสำคัญก็ยังแกร่งและแข้งใหม่อย่างแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลก็คงเก่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากได้รับการปรับตัว ยังไม่รวมว่าโค้ชสล็อตและทีมงานจะเข้ามาสามารถเคี่ยวกรำนักเตะในสนามซ้อมได้มากแค่ไหนหลายคนอาจอยากจะเห็นว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้กองหลังกับกองกลางตัวรับเพิ่มหรืออยากจะได้ตัวรุกอีกสักคนแต่ก็อย่าลืมว่าเรามีทีมที่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือหาผู้เล่นที่เข้ามาเติมเต็มและเพิ่มการแข่งขันภายในทีม 4. เงียบไม่จำเป็นต้องแปลว่านิ่ง การที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดกลับมาดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะอาจจะทำให้ดีลต่างๆเงียบกริบจนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย เขาขึ้นชื่อเรือชาเรื่องการทำงานแบบเงียบๆและลิชันฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ก็คงทำตามแนวทางนี้ เราเคยเห็นแบบนี้มาก่อน และความเงียบก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นลิเวอร์พูลอยู่ในมือของคนที่มีฝีมือไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ตอนล่าตัวนักเตะและหลายครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จู่ๆก็มีข่าวว่าเราสนใจใครสักคนแล้วไม่กี่วันต่อมาคนคนนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กับเรา หวังว่าเราคงได้เห็นแบบนั้นในเร็วๆนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 20 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ